สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ซ o Ego Casino มิสิกินะคะแต่ว่าวันนี้เรามาที่ Water Park and Casino นะคะ Water Park ไ i ส์เขามีทูโ Hotel ูโ o เทล e อวันค a s i n o Hotel วัน Water Park Hotel เทลเด we take a trip for เ h o r a n w e right ไปดูกันค่ะ ทีทีท,ทสีสวยงามมากนะคะโรงแรมมีรูปมีรูปวาดสวยงามมาก งามมากโฮเทลลูมโฮเทลลูมอ่ะไหนดิวันเนมนะไหนดิวันเนมอ่าวอเตอร์พาร์คอีโก้คาสิโนวอเตอร์พาร์คนะคะฮะซอยอีโก no, ้คาสิโนแต่ว่วอเตอร์พาร์คไซ์ท๊อเดย์วีเทคเด็กที่ทูชอร์ิปวั่นหยุด Victoria, good morning. Good morning. Oh. One. Okay, hit. Okay, Sorry, it's fun. Ayo ah! oh, yeah. ของที่คนอเมริกันอินเดียนเลยวะ Yes อเมริกันอินเดียนแลนด์คนโบราณนะคะของประเทศอเมริกาเรามาเที่ยววอเตอร์พาร์คอันนี้วอเตอร์พาร์คอาาเช้าอาหารเช้าวิสกี้อาหารเช้านมทุเรียนอาหารเช้ากะหนี้ Good morning at uh, Seagull Sorry, seagull. <coughs> what again? <coughs> they used to be eagles. Now they're seagulls. <coughs> okay, salute, salute. <laughs> ) <laughs> คาสิโนแฮปแบบเเกลเบบี้ซิตนะคะนรีดเด็กิแอร์ for couple hour and go gambling อย่งเง and ทำ a ท a m l a t o r นะคะแฮปวอวอซตี้คาสิโนมีที่เล่นให้เด็กด้วยนะคะมีที่ฝากเล่นแล้วมันรับทีหลังไปเล่นคาสิโนแล้วมันรับทีหลัง เอ็ e ด้าคัมแบ็ก e r ดเด็ e คิดคัมแบ็กปิดปิดเด็กคิดอัตเตอร์เคคาสิโนมันฮาสบันวินเงินสมันนี่ but but I lose today I hope next time I win the keep the girl นะคะ keep the section at casino Pare, pear, to me, pear. Okay, started. Oh my I didn't swipe. I, I didn't swipe. I didn't spike. Lalal costa. That's the thing that you see, yeah. Guys, hold on, here you go. You ready? Hey, thinking that.

ได้อีก yeah! <laughs> อนนอตัวกินมากเลย ชอบลาเต้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือพ่อกับแม่มานั่งรอลูกนะคะ